สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการไทย Voice เสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าไผ่ดาวดินหรือว่านายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาผู้ต้องหาคดีหนึ่งสองหรืออาจจะเรียกว่าเป็นนักโทษคดีหนึ่งหนึ่งสองไปแล้วในเวลานี้นั้นคงจะไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเพื่อเดินทางไปรับรางวัลสิทธิมนุษยชนกวางจูที่ประเทศเกาหลีใต้ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้นายคิมยังแรนะครับผู้อำนวยการมูลนิธิ สิบแปด พฤษภาลำลึกได้ส่งจดหมายถึง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของไทยรวมทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมของไทยรวมไปถึงเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงโซลในเกาหลีใต้นะครับเพื่อที่จะขออนุญาตให้ไผ่ดาวดินนั้นได้รับการประกันตัวชั่วคราวเพื่อเดินทางไปรับรางวัลดังกล่าวที่ประเทศเกาหลีใต้ แต่จดหมายที่เอกอัครราชทูตไทยณกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ตอบกลับไปยังมูลนิธิ สิบแปด พฤษภารำลึกของเกาหลีใต้เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมานั้นค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ารัฐบาลไทยนั้นไม่ปล่อยให้นายไม่ปล่อยให้ไผ่ดาวดินได้รับการประกันตัวออกไปเพื่อรับรางวัลดังกล่าวแน่นอนนะครับโดยให้เหตุผลว่าไผ่ดาวดินทำผิดกฎหมายไทยคือผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และผิดความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งศาลไทยนั้นก็ได้พิจารณาพิจารณาคดีนี้อย่างเป็นธรรมอีกทั้งรัฐบาลไทยยังให้การสนับสนุนเสรีภาพในการแสดงออกเพราะรัฐบาลไทยเชื่อว่านี่คือรากฐานสำคัญของสังคมประชาธิปไตยนะครับและต่อมานายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยก็มีการตั้งข้อสงสัยกับมูลนิธิ สิบแปด พฤษภาลำลึกของเกาหลีใต้ด้วยเหมือนกันนะครับว่ามูลนิธินี้มีที่มาอย่างไรและเป็นขบวนการเดียวกันกับไผ่ดาวดินที่ทำผิดกฎหมายในประเทศไทยหรือไม่เพราะว่ามีลักษณะ การทำกิจกรรมที่สอดคล้องกันนะครับ สำหรับรางวัลเพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งกวางจูเป็นรางวัลที่จัดโดยองค์กรประชาธิปไตยในเมืองกวางจูประเทศเกาหลีใต้นะครับซึ่งจัดโดยมูลนิธิ สิบแปด พฤษภารำลึก มูลนิธิดังกล่าวนั้นก่อตั้งขึ้นโดยเหยื่อและญาติของเหยื่อที่ถูกปราบปรามในการชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยที่เมืองกวางจูประเทศเกาหลีใต้เมื่อ สิบแปด พฤษภาคมปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับและมูลนิธิ สิบแปด พฤษภาลำลึกก็ได้ทำหน้าที่ในการรวบรวมข้อเท็จจริงและทำงานเพื่อส่งเสริมสนับสนุนประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนในประเทศต่างๆของเอเชียซึ่งที่ผ่านมามีบุคคลระดับสำคัญของโลกหลายคนนะครับที่ได้รับรางวัลนี้เช่นนางองซานซูจีนายซานานากุดเมาประธานาธิบดีคนแรกของติมอร์ตะวันออกส่วนคนไทยคนแรกที่ได้รับรางวัลนี้คือคุณอังคณานิลภัยจิตนะครับในปี สองพันหก นายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาหรือไผ่ดาวดินจะเป็นคนไทยคนที่สองที่จะรับรางวัลสิทธิมนุษยชนกวางจูและเป็นคนที่ได้รับรางวัลที่อายุน้อยที่สุดที่ได้รับรางวัลนี้ด้วย รางวัลเพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งกวางจูมีความหมายและมีความสำคัญอย่างไร และเพราะเหตุใดมูลนิธิ สิบแปด พฤษภารำลึกจึงได้มอบรางวัลนี้ให้กับไผ่ดาวดิน และการที่ไผ่ดาวดินไม่สามารถเดินทางไปรับรางวัลนี้ได้จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไรนะครับ มาฟังคำอธิบายเรื่องนี้จากคุณโบหรือว่าคุณณัฐฐามหัทธนานะครับ นักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิมนุษยชน สวัสดีครับคุณโบครับ
สวัสดีค่ะพี่จอม
ขอบพระคุณนะฮะที่ให้เกียรติพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คิดว่า
ยินดีค่ะ
ครับ เพราะอะไรครับไผ่ดาวดินถึงได้ถูกพิจารณาให้ได้รับรางวัลสิทธิมนุษยชนกวางจูในปีนี้ครับ
อ๋อค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลหลักๆสองอย่างนะคะ
อือฮึ
คือรางวัลสิทธิมนุษยชนแห่งกวางจูเนี่ยเขามอบให้กับคนที่มีบทบาทโดดเด่น
อือฮึ
ทางด้านการสู้ต่อสู้เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยนะคะ ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยหรือต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชน
อืม
แล้วก็คนเหล่านี้ก็มักจะมาจากประเทศที่มีสถานการณ์ไม่ปกติ เพราะไม่งั้นมันก็จะไม่มีสองสิ่งนี้ให้ต่อสู้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่ไผ่ได้รับรางวัลในปีนี้เนี่ยก็คงหนึ่งคือบทบาทของตัวไผ่เองนะคะ
อืม
สองคือ บทบาทของรัฐบาลไทยนะคะ
อืม
รัฐบาลเผด็จการเนี่ยอาจจะกล่าวได้ว่าสิ่งที่ทำให้ไผ่คนที่ทำให้ไผ่ได้รับรางวัลนะคะ ก็คือตัวไผ่เองแล้วก็รัฐบาลของเรานั่นเองนะคะ
อืมครับครับมีเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยรัฐบาลไทยเองก็แสดงท่าทีที่ออกชัดเจนนะฮะว่าว่าไม่ไม่ให้ไผ่ไปโดยเฉพาะความคิดของรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศนะฮะที่กลับมาสงสัยในพฤติกรรมของมูลนิธินี้ว่าว่าอาจจะเป็นขบวนการเดียวกันกับไผ่ดาวดินที่ต้องการจะทำลายประเทศไทยคิดอย่างไรต่อวิธีคิดแบบนี้ในในรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยครับ
ค่ะ ค่ะ วิธีคิดเนี่ยก็เป็นหนึ่งประเด็นนะคะแต่ประเด็นที่น่าเป็นห่วงมาก่อนวิธีคิดคือความรู้รอบตัวด้านการต่างประเทศของรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศของไทยนะคะ
อือฮึ อืม
เพราะว่ามูลนิธิ สิบแปด พฤษภารำลึกที่เป็นองค์กรที่เป็นผู้มอบรางวัลกวางจูทุกๆปีเนี่ยค่ะ เป็นมูลนิธิที่เกิดจาก ญาติของผู้สูญเสียแล้วก็ชาวกวางจูนะคะ
อืม
ซึ่งเคยต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมาอย่างหนักหน่วงนะคะ ในปี
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แล้วก็ถูกปราบอย่างหนักในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ
อืม
นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยด้วยการต่อสู้อย่างมุ่งมั่นของประชาชนก็ทำให้เกาหลีใต้เนี่ย สาธารณรัฐเกาหลีมีประชาธิปไตยที่มั่นคงต่อเนื่องยาวนานมาจนถึงเกือบจะ สี่สิบ ปีแล้วนะตอนนี้นะคะ ดังนั้นรางวัลนี้แล้วก็มูลนิธินี้เนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่เพิ่งเกิดมา เมื่อวานนี้เนาะเป็นสิ่งที่เกิดมายาวนานนะคะ
อืม
จึงไม่มีเกิดมาก่อนที่ไผ่จะเกิดมั้งคะ จึงไม่มีทางที่มันจะไปมีความเชื่อมโยงอะไรกันนะ
อืม
แล้วก็เป็นมูลนิธิที่เคยมอบรางวัลกวางจูให้กับผู้มีชื่อเสียงนะคะระดับโลก
อืม
อย่างเช่นนางองซานซูจีนะคะ จากพม่านะคะ นายสมบัติสมพรทนายสิทธิ์ผู้ถูกบังคับให้สูญหายชาวลาวนะคะ
อืม
กลุ่มรณรงค์การเลือกตั้งที่สะอาดและยุติธรรมของประเทศมาเลเซียนะคะ
อืม
แล้วก็เคยมีอดีตประธานาธิบดีของอิสติมอร์เคยได้รับด้วยก็จะเห็นว่าคนที่เคยได้รับรางวัลเนี่ยไม่ธรรมดาทั้งนั้นนะคะดังนั้นความรู้รอบตัวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงมาก
อืม
ที่จะดำรงตำแหน่งระดับนี้แล้วไม่มีความรู้รอบตัวเรื่องนี้นะคะ
อืม
ซึ่งเป็นเป็นงานโดยตรงของท่านด้วยซ้ำไปนะคะ
ครับครับ
อีกสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของความคิดนะคะว่าอ่าแล้วมามีความคิดความเห็นโดยไม่มีพื้นฐานของความรู้แต่เป็นความคิดที่เกิดจากอคติอย่างชัดเจนเหมือนกับว่าเห็นเด็กคนนึงได้รับรางวัลแล้วก็อยู่ดีตั้งคำถามขึ้นมาว่า
อาครับ
ทำไมถึงได้เพราะคิดว่าเขาไม่น่าจะได้น่าจะไปตรวจสอบว่าไอ้คนให้รางวัลเนี่ยมันไม่มีความน่าเชื่อถือยังไงอันนี้น่าเป็นห่วงมากค่ะ
อืม อืม ครับครับอีกอันหนึ่งก็คือกรณีของ จดหมายของเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงโซลเกาหลีใต้ที่ได้ตอบปฏิเสธไม่ให้ไม่ให้ไผ่ไปรับรางวัลดังกล่าวคุณโบได้ได้
ค่ะ ใช่แล้ววันนี้ก็ถือติดมือมา
<laughs> คุณโบได้ได้อ่านแล้วนะฮะแล้วก็คุณโบบอกว่านี่เป็นหนังสือที่น่าอับอายที่สุดทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ
ก็อ่านแล้วปรี๊ดเลยเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวบอกบอกให้ดูความยาวของหนังสือนะคะเพียงแค่ครึ่งหน้ากระดาษนะคะ
ครับ อือฮึ
ท่านสามารถใส่ ข้อมูลที่เป็นความเท็จเนี่ยเข้าไปได้หลายประเด็นมากเลยอะค่ะอันนั้นเป็นเรื่องที่
อืม
Amazing มากสำหรับหนังสือฉบับนี้นะคะ
ครับ
ก็แรกสุดเนี่ยเกริ่นมาด้วยการบอกว่ามีความกังวลที่มูลนิธินี้มอบรางวัลให้กับไผ่นะคะ
อือฮึ
ประเด็นแรกคืออันนี้เสียมารยาททางการทูตหรือเปล่านะอยู่ดีๆคุณก็ไปตั้งข้อสงสัยกับกับองค์กรระดับนี้นะคะ
อือฮึ
แล้วก็มาบอกนะคะในพารากราฟที่สองก็บอกว่าไผ่เนี่ยได้ทำความผิดนะคะได้กระทำความผิดตามกฎหมายของไทยเนาะซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าท่านมีความรู้มาบ้างก็คือคดีของไผ่ยังไม่ได้เริ่มสืบพยานนัดแรกเลยนะคะสืบพยานนัดแรกอาจจะเป็นวันที่สามสิงหาดังนั้นจึงไม่สามารถจะบอกว่าไผ่กระทำความผิดได้
อืม อืม อืม
ข้อความนี้มีคนท้วงว่าผิดรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำไปเพราะว่า คนเราที่ถูกกล่าวหาเนี่ยจะต้องถูกถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์
อืม
จนกว่าจะได้รับการตัดสินก็ท่านก็บอกว่าผิดแถมยัง กล่าวความเท็จเพิ่มเติมว่ามีการทำผิดซ้ำด้วยนะคะบอกว่าไผ่ทำผิดซ้ำจึงเป็นเหตุให้ถอนประกันเพราะว่าผิดเงื่อนไขการประกันตัวซึ่งทุกประโยคที่พูดมาเนี่ยก็ก็ก็ผิดผิดผิดหมดเลยถ้าเกิดว่าจะลงดีเทลข้อไหนก็สามารถถามมาได้
อืม อืม อืมครับคำว่าผิดซ้ำเนี่ย คือคืออะไรในความหมายที่ทูตต้องการอธิบายต่อต่อเกาหลีใต้ครับ
ค่ะ ค่ะทูตใช้คำว่านะคะ the bail was revoked as he was repeating his offense ก็คือทำผิดซ้ำแต่ว่าจริงๆแล้ว ไผ่เนี่ยถูกถอนประกันเพราะว่า ศาลนะคะ ยึดตามคำร้องของพนักงานสอบสวนที่บอกว่าไผ่ไปเย้ยหยันอำนาจรัฐ
อือฮึ
เย้ยหยันอำนาจรัฐเพราะบอกอ่าด้วยด้วยประโยคนึงว่าเศรษฐกิจมันแย่เอาแต่เงินประกันอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นการกระทำครั้งแรกก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการผิดซ้ำได้ยังไง แถมอันนี้ยังไม่ได้อยู่ในการเย้ยหยันอำนาจรัฐไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขการประกันตัวด้วย
อืม อืม
คือถ้าถ้าใครคุ้นเคยกับเรื่องคดีความบ้างเนี่ยเงื่อนไขประกันตัวปกติจะมีหลักๆก็คือว่าไม่หลบหนี
อือฮึ
แล้วก็ไม่ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่เข้าเงื่อนไขก็คือในในในสามประโยคติดติดกันเนี่ยก็เป็นข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงทั้งหมด
อืม อืมครับครับ
ค่ะ กฎหมายก็เคยมีความเห็นมาแล้วว่าไอ้ไอ้เนี่ยการพูดจาแบบนี้มันเป็นการแสดงความคิดเห็นนะคะมันไม่ไม่ได้ถือว่าเป็นการเย้ยหยันอำนาจรัฐและเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยประชาชนเป็นใหญ่ในประเทศเนี่ยประชาชนมีสิทธิ์เย้ยหยันอำนาจรัฐนะคะการเย้ยหยันอำนาจรัฐไม่ไม่เป็นความผิดตามกฎหมายข้อใดๆทั้งสิ้นตราบใดที่ไม่ได้เป็นภัยต่อความมั่นคงแล้วก็การแสดงอารมณ์ของเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งก็ก็ไม่น่าจะเป็นภัยต่อความมั่นคงนะคะ
อือฮึ อืม ครับ อืมครับครับ
ค่ะ
ประเด็นเรื่องของในหนังสือหรือในจดหมายของทูตไทยที่กรุงโซลก็บอกว่าศาลไทยได้พิจารณาคดีนี้อย่างเป็นธรรมที่สุดคิดอย่างไรต่อประโยคนี้ครับ
อันนี้ก็เป็นประโยคที่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าไม่เป็นความจริงอีกเช่นกันนะคะเพราะว่า
อือฮึ
อ่ามันมันมันมีมีมีตอนหนึ่งของระหว่างที่เป็นช่วงของการถูกฝากขังนะคะ
อืม อือฮึ
ศาลขอนแก่นเนี่ยเคยขออนุญาตฝากขังไผ่หนึ่งครั้งโดยผิดระเบียบผิดระเบียบยังไงก็คือว่าปกติเวลาจะฝากขังเนี่ยศาลจะต้องแจ้งให้จำเลยทราบ
อืม
แล้วก็ถามว่าจำเลยเนี่ยต้องการจะคัดค้านหรือไม่
อือฮึ
นะคะถ้าคัดค้านก็ก็ก็มีการมีกระบวนการกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่คัดค้านก็ฝากขังไปนะคะเพราะฉะนั้นในการฝากขังครั้งนั้นเนี่ย
อือฮึ
ศาลศาลไม่ได้ถามไม่ได้ถามไผ่แต่ไปบันทึกบันทึกไว้ในเอกสารว่าถามแล้วและไผ่ไม่คัดค้านซึ่งพอทนายเห็นในวันนั้นก็ตกใจมากเย็นวันนั้นก็ออกมา
อือฮึ อืม
แจ้งกับสื่อมวลชนว่ามีสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วมันก็ผ่านไปนะคะอันนี้เป็นแค่หนึ่งตัวอย่างที่ให้เห็นว่าไผ่ก็ไม่ได้ไม่ได้รับการนะคะ
อืม อืม
being deliberated fairly by the Court of Justice อย่างที่ท่านทูตกล่าวอ้างแต่อย่างใดถ้าจะมาไล่เรียงข้อเท็จจริงกัน
อืม อืม
ค่ะ
ครับครับรวมไปถึงเรื่องของการยืนยันว่าไทยนั้นให้การสนับสนุนสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกการชุมนุมแล้วมองว่าเป็นหลักการสำคัญของของสังคมประชาธิปไตยหรือก็หรือว่าของของประเทศที่เป็นประชาธิปไตยอันนี้
ใช่แล้ว
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดูจะขัดแย้งกับความเป็นจริงอยู่ใช่ไหมฮะ
อันนี้ ขนลุกเลย
ครับ
คำสั่งคสช.ที่บอกว่า
อืม
ห้ามชุมนุมเกินห้าคนเนี่ยก็ยังอยู่
อือฮึ
นะคะแต่ท่านทูตก็ยังใส่ลงไปนะคะคำว่า assembly ว่าว่ามีการ support assembly หรือว่าการสนับสนุนการการชุมนุมทางการเมืองอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม อืม
แล้วก็เรื่องของบอกว่าประเทศไทยให้ค่ากับ การ เสรีภาพในการแสดงออกเนี่ยในฐานะที่เป็นท่านทูตนะคะก็เช่นเดียวกับท่านรัฐมนตรีนะคะก็ควรจะมีความรู้รอบตัวว่า
อืม
ทาง ยู เอ็น สำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนเนี่ยมีการออกแถลงการ
อืม
ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะแสดงความกังวลเกี่ยวกับเสรีภาพในการแสดงออกของไทย
อืม
แถลงการล่าสุดเนี่ยก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี้เองที่มีการแสดงความกังวลเกี่ยวกับการอุ้มหาย
อืม
แล้วก็การควบคุมตัวผู้ถูกดำเนินคดีเพิ่มอีกหกคนในมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะมีการพูดถึงสิทธิในการประกันตัวต่างๆเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ให้ข้อเท็จจริงเถียงในตัวเองดีกว่าโบคงไม่ต้องไปตัดสินท่าน
อืม อืม อืม
ค่ะ
ครับครับคิดว่านักกิจกรรมหรือแม้แต่เกาหลีใต้เองก็คงจะทราบใช่ไหมครับว่าสิ่งที่ ประเด็นที่ทางรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของไทยพูดหรือแม้แต่ทูตไทยที่กรุงโซลเสนอไปหรือเขียนไปในจดหมายเนี่ยก็มันค่อนข้างจะขัดแย้งกับความเป็นจริงอ่ะอันนี้มัน
ใช
มันจะ
่
มันจะยังไงฮะหมายถึงว่าเราคิดว่าท่าทีของเกาหลีเกาหลีใต้เขาจะยังไงกับจดหมายแบบนี้ฮะ
จดหมายเนี่ยมีไปถึงประธานของมูลนิธิสิบแปดพฤษภารำลึกนะคะ
อืม อืม
บอกคิดว่ามันไม่ได้ สำหรับมุมมองของมูลนิธิเนี่ยมันจดหมายนี้ไม่ได้มีค่าอะไรมากไปกว่าเป็นการตอกย้ำ
อืม
เหตุผลของการให้รางวัลไผ่ตั้งแต่ต้น
อืม
เพราะว่าข้อมูลที่ที่ลิสต์มาเนี่ยก็เป็นข้อมูลที่ขัดแย้งกับที่มูลนิธิต้องมีอยู่แล้วก่อนที่จะให้รางวัลไผ่นะคะ
อืม
ดังนั้นท่านจึงเหมือนกับว่าไปช่วยอีกแรงหนึ่งในการ reconfirm ว่าไผ่เนี่ย และประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เหมาะสมที่จะได้รับรางวัลมีผู้แทนได้รับรางวัลในปีนี้จริงๆค่ะ
อืมการที่มี คนไทยได้รับรางวัลนี้เนี่ยซึ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าในเอเชียเนี่ยประเทศไทยน่าจะมีปัญหาเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนมากที่สุดจะเรียกอย่างนั้นได้ไหมครับ
ใช่จริงๆเอเชียก็ก็ก็เป็นภูมิภาคที่มีพัฒนาการทาง
อือฮึ
ประชาธิปไตยน่าจะช้ากว่าภูมิภาคหลายๆหลายๆแห่งในโลกอยู่นะคะ
อืม แต่แต่ประเทศไทยได้รับรางวัลนี้มันบอกอะไรอ่ะ
มันก็บอกว่าเราอาจจะเป็นที่หนึ่งในในบรรดาประเทศที่ล้าหลังเหล่านั้น
อืม
อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ
ครับครับ
แต่ก็อย่างที่บอกค่ะคือจะไปให้จะไปให้เครดิตรัฐบาลเผด็จการอย่างเดียวบอกว่าก็ไม่เหมาะเพราะว่าตัวไผ่เองเขาก็ทำมาไม่น้อย
ใช่ครับใช่ครับ
ในการที่จะทำให้เขาเหมาะสมที่จะได้รางวัลนี้นะคะไผ่เป็นนักกิจกรรมที่ต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของชาวบ้านในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจริงๆอยากเล่าตรงนี้นิดนึงเพราะว่าหลายคนไม่ทราบว่ากลุ่มดาวดินเนี่ยเขาทำอะไร
อืมอืม อืม เชิญครับ อืม
คือกลุ่มดาวดินเขาเป็นนักนักศึกษานิติศาสตร์นะคะนักศึกษานิติศาสตร์
อืม
asset หรือว่าทรัพย์สิน คุณค่าที่เขามีติดตัวก็คือความรู้ทางกฎหมายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำเนี่ยคือการออกไปลงพื้นที่ให้ความรู้ทางกฎหมายกับชาวบ้านเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถจะปกป้องสิทธิ์ตัวเองได้และในหลายกรณีเขาก็ไปเป็นผู้นำในการปกป้องสิทธิ์ของชาวบ้านอันนี้คือสิ่งที่ไผ่ทำมาตลอดก่อนที่จะมาต่อสู้เรื่องประชาธิปไตยในภายหลังซะอีกนะคะ อืมค่ะ
ถ้ามองในมุมกลับถ้ารัฐบาลหรือศาลไทยอนุญาตชั่วคราวให้ไผ่ไปรับรางวัลนี้คิดว่ามันจะมีผลดีผลเสีย
อืมอืม
อย่างไรฮะถ้ากรณีอนุญาตให้ไป
จริงๆโบคิดว่าถ้าถ้าผู้มีอำนาจฉลาดสักหน่อยเนี่ย
อืม
เอ่ออย่างน้อยมันจะเป็นการส่งสัญญาณว่าคือเราก็คงจะไม่สามารถมานั่งพูดได้แล้วว่าเอ้ยแค่สิทธิ์ในการประกันตัวไผ่ก็ยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ใช่ครับ
มันก็เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งก้าวเล็กๆที่จะบอกว่าสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในเมืองไทยเนี่ยมีความก้าวหน้าขึ้นถ้าเกิดว่าท่านทั้งหลายจะถือโอกาสอันเนี้ยนะคะซึ่งมันก็เป็นบันไดลงที่ดีสำหรับทุกฝ่ายที่จะไปกลับไปยืนอยู่บนหลักนิติธรรมแม้จะเป็นแค่ส่วนเดียวและแม้จะเป็นสำหรับคนคนเดียวเอาจริงๆแล้วทุกคนควรจะได้สิทธินี้แต่ว่ารัฐบาลและผู้มีอำนาจหรือกระบวนการผู้อยู่ในกระบวนการยุติธรรมก็ไม่ได้ไม่ได้
อือฮึ อืม อือฮึ ครับ อือฮึ อือฮึ
take opportunity นี้
อืมครับ
ไม่ได้ไม่ได้คว้าโอกาสอันนี้เอาไว้
อืมครับ
ค่ะก็ลองดูว่าเดี๋ยวในการรีวิวสถานการณ์สิทธิ์ของประเทศไทยรอบหน้ากับ ยู เอ็น เนี่ย สภาพของเราจะเป็นยังไง
อืม
ในที่ประชุมค่ะ
ครับซึ่งซึ่งถ้าเกิดว่ารัฐบาลไทยหรือศาลไทยอนุญาตให้ไผ่ไปรับรางวัลนี้ จดหมายของเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงโซลที่มีไปยังมูลนิธิ สิบแปดพฤษภารำลึกก็จะเป็นความจริงก็จะมีน้ำหนักขึ้นถูกไหมฮะ
ก็จะมีน้ำหนักขึ้น
อย่างอย่างน้อยๆก็มีน้ำหนักขึ้นว่า
นิดนึง
เออก็คือว่าประเทศไทยให้ความสำคัญต่อเรื่องของแต่ว่ามันคงอาจจะไม่ไม่ทั้งหมดแต่อย่างน้อยมันก็ดูมี
ก็
มันมีความอะไรล่ะมันยังมีเจตนาบางอย่างที่เห็นว่าเออก็พยายามอยู่แล้วมันก็ยังคงไม่ทำให้
ใช
น่าอับอายเกิน่ไปสำหรับจดหมายฉบับนั้น
ใช่ค่ะก็น่าน่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่า
<laughs> อันนี้ก็เป็นประเด็น ความเห็นส่วนตัวเหมือนกัน
มันก็เหมือนกับว่าน่าจะไป น่าจะไปเป็นการ reconfirm ไอ้ไอ้สิ่งที่เคยถูกประณามไว้น้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ใช่ครับใช่ครับแต่ถ้าแต่ในที่สุดเมื่อเมื่อไม่ให้มีการประกันตัวให้ไผ่ไปรับรางวัลนี้ผลเสียมันจะเป็นด้านไหนแค่ไหนอย่างไรฮะ
ค่ะ เออโบคิดว่ามันก็มันก็เสียเท่าเดิมแหละเพียงแต่ว่ามันชัดขึ้นนะคะจริงๆแล้วอันนี้ก็ต้องแฟร์กับทางศาลนิดนึงว่า
อือฮึ อืม อือฮึ
ตอนที่ตอนที่ยื่นขอประกันตัวรอบนี้ก็ไม่เหตุผลเรื่องของการเดินทางไปรับรางวัลมันก็มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่เหตุผลหลักนะคะเพียงแต่ว่าศาลท่านก็ไม่ได้ไม่ได้
อือฮึ
ไม่ได้มีมีคำ คำตอบอะไรที่มากไปกว่าว่าไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมเพราะฉะนั้นถือว่าเราไม่วิจารณ์
อือฮึ อืม
วิจารณญาณของศาลละกันเพราะท่านตอบมาสั้นเกินกว่าที่จะนำมาวิเคราะห์วิจารณ์อะไรได้นะคะไม่ว่าเราจะยื่น
อือฮึ อืม
เหตุผลอะไรไปกี่ครั้งกี่คราวในการประกันตัวเนี่ยคำตอบสั้นๆที่เขียนด้วยปากกาลงมาใน ใบคำขอเนี่ยก็คือว่าไม่มีเหตุให้เปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิม
อืมครับครับ
อืม
ทีนี้
ค่ะ
พอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยจะจะยังไงฮะจะต้องมีตัวแทนไปรับรางวัลนี้ อันนี้ก็คือสามารถส่งตัวแทนไปรับได้ใช่ไหมครับ
เข้าใจว่า ค่ะเข้าใจว่าทางทางสถาบันอ่าเนี่ยนะคะสถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษามมหิดลซึ่งเป็นผู้เสนอชื่อไผ่จนได้รางวัลจากมูลนิธินะคะจะน่าจะเป็นตัวแทนไปพร้อมกับอ่าสมาชิกในครอบครัวโบดาว่าจะเป็นคุณแม่นะคะ
อ๋อครับ อือฮึ อืม
ที่จะไปรับรางวัล
ครับรางวัลนี้ก็ครับ
อันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งข้อมูลเกี่ยวกับความเชื่อมโยงว่าเอ๊ะรางวัลนี้มันมาถึงตัวไผ่ได้ยังไงนะคะก็คือมีทางทางนักวิชาการเนี่ยยื่นเสนอชื่อไปซึ่งตรงนี้หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยทราบเพราะทางมหิดลก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะโปรโมทตรงนี้เท่าไหร่นะคะ
ใช่ครับ อ๋อ ครับ <chuckles> ครับนำไปสู่การเชื่อมโยงว่าเอ๊ะถ้างั้นมูลนิธิที่ได้ที่มอบรางวัลนี้ให้ก็น่าจะเป็นขบวนการเดียวกันกับไผ่ดาวดินกับกลุ่มที่ต่อต้านอำนาจรัฐในประเทศไทยหรือเปล่าอะไรงั้น
คือ อ๋อหมายถึงว่าสถาบันสิทธิ์เป็นแบบหนึ่งในขบวนการอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อือฮึ อะไรแบบอาใช่เพราะว่า
ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่บอกเข้าใจว่าท่านรัฐมนตรีคงไม่ได้อ่านข่าวมากกว่าแล้วก็
อ๋อ
ถ้าจะถ้าจะมาตั้งคำถามแบบนี้เท่ากับว่าอุ้ยทุกรางวัลที่ที่ที่เราให้กันเนี่ยจะต้องมาถูก discredit ด้วยวิธีแบบนี้หรือนะคะอย่างมหิดลเองก็เข้าใจว่ามีรางวัลเกี่ยวกับทางด้านการแพทย์บุคลากรทางการแพทย์
ครับ อืม ใช่ครับ
ที่ให้เป็นรางวัลมหิดลกับกับ
นานาชาติกับอาใช่ครับครับ
ตัวแทนจากนานาชาติด้วยนะคะ จะต้องถูกตั้งคำถามกันร่ำไปอย่างนี้หรือเปล่าหรือเวลาเราให้รางวัลซีไรต์กับใครก็จะต้องมาถูกตั้งคำถามหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็ต้องดูความสมเหตุสมผลตรงนั้นด้วย
อือฮึ อืมๆพิธีรับรางวัลจะมีขึ้นสิบแปดพฤษภาคมนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะสิบแปดพฤษภาที่ที่เมืองกวางจูเลยค่ะ
อืม เมืองกวางจูเลยนะครับอืมซึ่งก็
อืม
คงจะได้มีคนไปทำข่าวนี้นะทาง เกาหลีใต้เองก็คงก็คงจะสนใจในกรณีนี้
โอ้ใช่จะจะเป็นข่าวจะเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกจริงๆแล้วสื่อเกาหลีใต้พูดถึงไผ่เยอะมากนะคะ
อือฮึ ใช่ครับ
ในขณะเดียวกันกับที่สื่อไทยเนี่ย โทนดาวแล้วก็เงียบนะคะเขาเขาเข้าใจว่าก็คงจะมี
อือฮึ อืม
การสื่อสารอะไรบางอย่างที่ทำให้สื่อไทย โทนดาวลง
อือฮึใช่ครับ
นะในขณะที่สื่อเกาหลีใต้พูดถึงไผ่เยอะมาก
การที่คุณโบออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้
เจ้าค่ะ
โดยเฉพาะกรณีของไผ่ดาวดินในคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยค่อนข้างจะต่อเนื่องมาตลอดนะฮะหลังจากที่
ค่ะ
ไผ่ดาวดินโดนคดีหนึ่งหนึ่งสอง ได้ได้รับผลกระทบต่อต่อชีวิตอะไรไหมครับหรือว่ามีกระแสกดดันต่อต่อการ การที่ต้องเคลื่อนไหวเรื่องนี้ยังไงไหมฮะในในในทุกวันนี้
ก็ความกดดันก็จะมี ตามที่นักกิจกรรมปกติจะจะจะมีความกดดันหน้างานอะนะคะว่าโอเคก่อนงานเราก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาสมมติเราจะไปยื่นหนังสืออะไรเนี่ย
อืม อือฮึ อืม
ก็อาจจะต้องประสานกับเจ้าหน้าที่เยอะนิดนึงนะคะแต่โบก็ต้องยอมรับว่าโชคดีเพราะว่าเวลาหน้างานหรือก่อนงานหรือหลังงานเนี่ยเจ้าหน้าที่ค่อนข้างจะ
อือฮึ
ปฏิบัติต่อเราดีอันนี้พูดถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
อืม ครับ
โบเป็นนักกิจกรรมคนเดียวที่ยังไม่เคยได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ทหาร
อืมครับ
นะคะแม้ว่าจะเคยเห็นมีรถรถฮัมฮัมวี่ใช่ไหมรถทหารวิ่งวิ่งมาแถวหน้าหมู่บ้านนะคะแต่ก็
อือฮึ อือฮึ
ยังไม่เคยได้รับการติดต่อก็ถือว่าเป็นการลาดตระเวนปกติแล้วกันเพราะว่า
อืมๆ
ถึงแม้ว่าบ้านโบจะอยู่ลึกและไกลและเป็นถนนตันแล้ว
อืมๆ
<laughs> ค่ะแต่ก็โบก็ไม่ไม่ได้กังวลอะไรเพราะคิดว่าทุกทุกคำถามเรามีคำตอบให้
ครับ อือฮึ
ขอแค่ถ้าสงสัยก็มาถามกันจริงๆช่องทาง Facebook ก็เป็นช่องทางการสื่อสารที่ดี
ใช่ครับ
ถ้าสงสัยก็จะถามมาทางนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับครับของไผ่ดาวดินในในคุกเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้หมายถึงว่าสภาพชีวิตสภาพจิตใจเขาเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ ได้รับทราบล่าสุดจากโรมนะคะรังสิมันต์โรมที่ไปเยี่ยมเมื่อไม่กี่วันมานี้บอกว่าไผ่สภาพจิตใจดีนะคะแล้วก็
อือฮึ อือฮึ
ปรับตัวได้แล้ว
อื
หมายความว่าเนาะคนอยู่ในคุกช่วงแรกๆน่าจะเครียดสูงนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่า
ครับ
สัญชาตญาณมนุษย์เนาะมันก็ทำให้เริ่มเริ่มเริ่มที่จะชินและปรับตัวได้
อืม
ก็สามารถอยู่ได้อย่างอย่างแข็งแรงอยู่ในนั้นนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็ ซึ่งก็การการ
แล้วไผ่ก็ดีใจมากกับการได้รับรางวัลนี้นะคะไผ่ก็
ครับเออ ครับ
ทางคุณพ่อคุณแม่ก็คิดว่าเพราะรางวัลนี้เนี่ยมันมีมันมีเงินรางวัลที่มูลค่าสูงมาก
อือฮึ อืม
ถึงถึงทำให้คิดว่ามันสำคัญเพราะการจะเลือกแค่คนเดียวเนี่ยค่ะรับรางวัลตั้ง ห้าหมื่น ดอลลาร์ แบบประมาณล้านกว่าบาทอะค่ะพี่จอมมันก็มันก็ significant เนาะมันก็เยอะก็ไผ่ก็ดีใจคุณพ่อคุณแม่ก็คิดว่าจะให้เป็นทุนการศึกษาอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัวไผ่เองเนี่ยได้บอกกับน้องสาวว่าถ้าถ้าอยากไปเรียนต่อเมืองนอกก็ให้ก็ใช้เงินตรงนี้ของพี่ได้นะในอนาคตอะไรเงี้ยอันนี้คุณพ่อเคยมาเล่าโพสต์ใน Facebook ก็น่ารักดี
ครับ ใช้เงินนี้ได้ อ๋อ ครับ อืมอืม ครับ
ค่ะ
แต่ว่า เอ่อ ไผ่เองอนาคตเขามีการพูดถึงอนาคตของตัวเองไหมครับ ใน หรือว่า
ตอนนี้อนาคตยาวๆคงจะแบบ
<chuckles> <chuckles> ใช่ครับ
คงจะยากที่จะคิดถึงนะคะก็คงจะโฟกัสเรื่องของคดีเป็นหลัก
อะฮะ อะฮะ
แล้วก็ถ้าได้สิทธิประกันตัวมันก็จะโฟกัสทั้งเรื่องของการสอบวิชาสุดท้ายแล้วก็เรื่องของคดีได้ได้ดีขึ้นเพราะว่าการต้องปรึกษาหารือกับทนายผ่าน
อืม
กระจกผ่านโทรศัพท์หรือว่าไปเฉพาะเวลาได้ไปที่ศาลเนี่ยมันก็คงจะไม่สะดวกนักในการต่อสู้คดี
อืม
สืบพยานนัดแรกสามสิงหาเนี่ยก็ก็ลองนับดูว่าอีกตั้งกี่วันที่จะต้องอยู่ในคุกเฉยๆ
อืม ครับ ครับ
แบบนั้นค่ะ
ครับ ตอนนี้เรา เราได้มีการขอที่จะให้มีการปล่อยตัวชั่วคราวของไผ่มาทั้งหมด เก้า ครั้งแล้วใช่ไหมครับ?
ขอประกันเก้าครั้งค่ะจริงๆถ้าโบนับว่าขอขอขอปล่อยตัวชั่วคราวช่วงช่วงฝากขังโบไม่แน่ใจว่าโบใช้คำถูกหรือเปล่าแต่โบเองอ่ะจำได้ว่ามันสิบแล้วอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่านับแค่การขอประกันแบบปกติอย่างเงี้ยค่ะคือเก้าครั้ง
อา ครับ อือฮึ อ๋อ อืม แล้วแล้วเหตุ
ครั้งที่เก้าก็คือวันจันทร์ที่ผ่านมา
ครับ ครับแล้วเหตุผลที่ทางศาลไม่อนุญาตก็
ค่ะ
ก็เดียวกันไหมครับ?
ก็เหตุผลที่ครั้งครั้งแรกสุดเนี่ยศาลเคยให้ให้ประกันตัวแล้วนะคะถ้าจำได้ในช่วงเดือนธันวานะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็คือพอพนักงานสอบสวนมายื่นคัดค้านนะคะแล้วก็โดยให้เหตุผลว่าไผ่ไปโพสต์
อืม
Facebook แบบนี้ไผ่ไปทำท่าแบบนี้ถ่ายรูปแล้วศาลก็เพิกถอนสิทธิประกันตัวด้วยเหตุผลว่าไผ่เย้ยหยันอำนาจรัฐ นับแต่นั้นเป็นต้นมาเหตุผลของการ ไม่ให้ประกันครั้งต่อๆมาทั้งหมดก็คือแค่เขียนว่าไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิม
อืม ครับ
นะไม่ว่าทางทนายจะหาเหตุผลใหม่ๆเข้าไปมากแค่ไหนค่ะ
อืม ๆ ครับ ครับ ก็ขอบพระคุณ
อ่า ใช่ค่ะ
คุณโบมากนะครับที่ให้เกียรติพูดคุยในรายการ ขอบพระคุณครับ ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะพี่จอมสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ คุณโบนะครับ คุณณัฐฐามหัฒนานะครับ ซึ่งก็เป็นนักเคลื่อนไหว นักกิจกรรมที่ทำงานในเรื่องของการต่อสู้เรียกร้องเพื่อสิทธิมนุษยชน และก็เรื่องของความเป็นประชาธิปไตยในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ เอาละครับ นี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม คุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ